สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AppDeeบอกต่อนะคะ วันนี้จะมาสอนการใช้งาน ShopeeFood นะคะ อย่าลืมไปอัปเดตแอปที่ Play Store แล้วก็ App Store ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ มันจะขึ้นเป็นไอคอนตรงนี้มานะคะ ShopeeFood ส่งฟรีให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วมันก็จะเด้งเป็นร้านค้าต่างๆนะคะ ที่อยู่ภายในละแวกของเรานะคะ แล้วก็เราก็เลื่อนไปที่แบนเนอร์ด้านบนนะคะ เจอแบนเนอร์นี้เขียนว่าเสิร์ฟแล้ววันนี้คุ้มคูณสี่คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนมาที่ข้างล่างค่ะ อันนี้ก็จะมีโค้ดส่งฟรีให้กดใช้นะคะ แล้วก็ไปกดคลิกพวกโค้ดลดโค้ดต่างๆอะไรเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าคนที่ยังไม่เคยสั่งเลยก็จะได้โค้ดส่วนลด New User แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด แปดสิบ บาทนะคะ ขั้นต่ำ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็มีโค้ดส่งฟรี โค้ดส่วนลด เจ็ดสิบ อันนี้จะเป็นของคนที่เคยใช้มาก่อนแล้วนะคะ ก็จะลด เจ็ดสิบ บาทนะ มีให้กดใช้ได้ สิบ ครั้งนะคะ ส่วนโค้ดส่งฟรีคนที่ขึ้นว่าโค้ดหมดก็ไม่ต้องตกใจว่ามันจะไม่มีมาอีกนะคะ มันจะรีโค้ดให้นะคะ เนี่ยสามารถเก็บโค้ดได้ตั้งแต่วันจันทร์และหมดเขตการใช้โค้ดภายในวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็คอยเข้ามาดูนะคะวันจันทร์ว่ามันขึ้นมาให้กดไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะมาซื้อของหนึ่งบาทกันนั่นเองก็เลื่อนขึ้นมาตรงนี้นะคะ สั่งคุ้มจ่ายเพียงหนึ่ง แล้วเราก็เลือกร้านค้านะคะที่เราต้องการสั่ง อย่างเมื่อกี้พี่เลือกเป็น Anti Air นะคะ ใช้โค้ด เอ ยู เอ็น ที ไอ อี ศูนย์หนึ่ง อันนี้นะคะ กับร้าน Milk Extra Green Tea ชาตามือนั่นเองนะคะ ใช้โค้ดอันนี้ไป แล้วก็สั่งไปแล้วนะคะ สมมุติเราจะสั่งร้าน Anti Air นะคะ เราก็จำโค้ดเมื่อกี้ไว้นะ แล้วก็กดเข้ามาที่ตัวหน้าร้านนะคะ มันก็จะขึ้นเนี่ยเมนู หนึ่ง บาท กรอกโค้ด เอ ยู เอ็น ที ไอ อี ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็กดบวกเข้าตะกร้าไป แล้วก็กดคำว่าสั่งอาหารนะคะ มันก็จะขึ้นรายละเอียดตามนี้นะคะ ให้เราไปกรอกโค้ดที่เลือกโค้ดส่วนลด แล้วก็กรอกที่เขียนว่ากรุณากรอกโค้ดส่วนลดนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมา แต่เมื่อกี้พี่เพิ่งสั่งไปเนาะ มันก็เลยไม่ขึ้นนะคะ เนี่ย แล้วทุกคนก็กดเลือกวิธีชำระเงิน แล้วก็กดสั่งซื้อ ถ้ากรอกโค้ดแล้วก็เลือกวิธีชำระเงินอะไรให้เรียบร้อยแล้วอะ ปุ่มสั่งซื้อมันจะเป็นสีส้มนะคะ นี่ก็คืออันนี้คือสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยหนึ่งบาทจริงๆนะ ถ้าใช้โค้ดก็คือไม่ต้องเสียราคาเต็มนะคะ วันนี้ก็มาสอนประมาณนี้นะ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ